จะแบกคักเลยลูกคักจะฝนมาเหือกมาอยู่ใน
สมางามแท้
เพื่อก็หอบตู้รวด
นี่แม่ลายนี่แม่เนาะสวยมากเลย ยิ่งอยู่ในกล่องเหมือนผ้าไหมเลยอ่ะเหมือนผ้า
แม่นสีเขียว จ้ะ
มัน
ไหมเลย
มีขาวแล้วคือไหมหลาย
ขอบคุณหลายๆครับ
แม่น
มันไปตัด
มันสากัน
กลางเบิงกันน่ะกลางเบิงกันน่ะ
แล้วอาบ
กลางผู้ให้ให้เพิ่นเบิ่งแน่
สมางามแท้ เนี่ยกลางสีเขียวเนี่ย
เพิ่นรุ่นเพิ่นได้ห้าเพิ่นมานั่น
ฮะ
ป๊า
ห้าร้อยเราลด
ดงามอีหลี
ร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยพ่ออยู่แม่
ผู้เฒ่าบ้านเฮาตำได้แม่
อื
ไม่ได้
มงามอีหลี
ต้องซื้อของเงิน
บ่แม่นสินโรงงานครับตำ
แต่มาทาง
เออ
มือเลย
เดียวกัน
สวยสวย
ครับทอมือนี่
พ่อมือ
สวยมาก
ยายนุ่ง
ชัยภูมิ
ยายนุ่งมาขาย
มาจากชัยภูมิอำเภอใดบ้านเขว้าเหรอ
อำเภอบ้านเข้าครับแม่
กระตีนแดง
โอ้ยของบ้านเขว้ามันมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
มาตะบันเขาเนี่ย แม่นจ้ะ
สวยมากอุ้ยสวยอีหลี
เออนั่น
งามอีหลี
ไว้ก็หาเอา พื้นเจ้าเบิดก่อน
ป๊าดคุณแม่
เอ้ยขัด
ตัดไปหั่นเป็นจัก
อาจจะ
ไหม
โหลละบูบ่ได้ใส่จักเที่ย
คือกันละคือกันผู้ใดคือกัน
ยายน้องได้ว่า
แต่ว่าเห็นสีเขียวก็แบบมักแหม
ผู้ตัดผู้กระนุงเด้ พะนะ
นั่นละ
พอผุนเราพับไปผุนพี่นาเอาสีเขียวฉันดอกว่ากูมักสีเขียวเนาะพี่นาเรา
อู้ สวยอีหลี
งามสีเขียวถูกตา
<laughs>
งามครับแม่ครับ
สีเขียวถูกตาหนูอีหลี
เอองามอีหลี
มีโพเล
สีเขียวสีเขียวกับสีน้ำเงิน
คลิปเลี้ยวสิแม่
อืม
แม่น
คืนเท่าไหร่อ่ะ
<chuckles> ห้าร้อย
ผืนละห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
สวยมากเลยเนี่ยเขาเอาไปแล้วผืนหนึ่งนะ
ผมเงินเขาขายเจ็ดร้อย
อ
อืมมันขายเจ็ดืร้อย
ม ลายนี้ก็งามนี่นี่นี่
อันนี้ก็งามแม่ลายน้อยนะครับ
แม่น
น้อยน้อย
บ่น้อยดอก
สีเข้ม
ว่าท่านตัดเบิดกับแม่ ทั้งได้ถมมาทั้งไม่ได้ถมอันนี้ทั้งซื้อทั้งอันถมมา
ตัดไว้ท่านในนุ่งจักเทื่อก็มีแม่
สี่สิบกว่า
แม่นพับอยู่ในตู้นั่นล่ะ
อันบ่ตัดก็มี
นี่คืองามยังว่าตอน
อุ้ยสวยอ่ะ
กินไม่ได้ทั้งบ้านยายนุ่งเวลา
ผืนงาม
เพื่อนเท่าไหร่ล่ะนี่
แล้วขาย
ตรงละห้าร้อยสุผืนครับแม่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่ว่าเราลดให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
ถ้าเน็ตต่อซ้ำแน่แม่
เออ เราไม่ได้ต่อแล้วหลุด
บ่
รถ
แล้ว
ทันได้ต่อจ้อยเราลดให้ก่อนแล้ว
เลย ขั้นต่อ
ตาลงก่อน
แปดสิบบาทค่ะ
<laughs> สวย
มา
ขั้นสิบบาท
อ่ะ
ก็ไปนั่งมองหมหมเนี่ย แดดที่ว่าดับ
บดอยู่ดอกแม่บดอยู่ครับ
ที่ว่าดับไปตากแดด
อันนี้ก็ได้
เออสิ่งไม่สวยงามเนาะ
เมื่อวานเราก็มาแม่ติ๋ม
เจ้ได้ขาย
น้ำมี
ว่านเราได้ขาย
ขายหลายอยู่
สวย
หลายอยู่
ว่าเห็นว่าได้ขายหลาย
อีหลีอืม
ว่ามันเหยียบเบิดอยู่บ้าน
ว่านี่ได้ขายหลายอยู่
อืม
ป๊า
ไม่ยัง
ด
สิบตรงละร้อยแล้วก็มี
แกว่าเอาอยู่ที่ไม่เหลือแก
อืม
มันสิไว้เขาสิ
รถที่เขาเฮี้ยนเพิ่นเด้อ
อันนี้แฮงงามคักนี่แฮงงามคักนี่บ่มันตีนแดงนี่ป๊า
นี่เพิ่น
โอ้รถที่เขาเฮี้ยนน้องไก่ที่
ดมีแต่งามๆ
เขากำลัง
เขาเฮี้ยน
ไม่วันก็มาจริงๆ
โอ้โฮสวยมาก
คุมปันเฮ็ดพอ
วันนี้ขอพ่อต่อได้
ขอบคุณค่ะเฮ็ดขวา
ตัวนี้ก็ได้งาม
อ
มามันกระปุก
จับได้บ่
ืม
จับอีหลีล่ะ ไม่เดี๋ยวยังไง
มาจั่งใดนี่มาผู้เดียวติ
แม่นครับมอไซค์มาครับ
เอารถรถเอารถใหญ่มากเนาะ
มอไซค์
ขับมอไซค์มาจากชัยภูมิพู้นน่ะ
มอไซค์เรียน
บ่หมู่บ้านนี่เอารถใหญ่มาอยู่มื้อนี้มาพักอยู่ในขอนแก่นเลยเอามอไซค์ลงมา
โอ้ติ อ๋อ
งามให้บ่สินไทยภูมิ
อย่าว่าอย่าว่าอั่นเป็นโสดเด้อ
งามบ่งามอยู่
ฮะ
งามอยู่แม่เอาแม่
อันหนุ่มโสดมาขายซิ่นแหมตางึดแท้
เป็นจะขายดีอยู่
ขายดีประมาณเลาว่าเลาขายดี
ได้ ไป
แม่ตลอดเลยเนี่ย
ป๊า ดงาม
เฮาคือได้ว่า
แต่ว่าอั่นเบิ่งทั้งหมดทั้งมวลมักสีเขียว
มีอยู่สามผืนครับสีเขียว
ดำคือกัน
เบิ่งไล่นั่นเนี่ยไม่ไม่ ติดกระป๋อง
ไปไหน ทำทำ
เออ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 
เออ
อันนี้พื้นละร้อยครับ มันเป็นพิมพ์ลายซื่อ
อ้าวมันเป็นอะไรอ่ะ
อ่าผ้าผ้าพิมพ์ลายผ้าพิมพ์ลาย
อ๋อยังว่าอยู่ทำไมลาย อ๋อยังว่าอยู่ทำไมลายมันสวยกว่าหมู่อ๋อ
อันนี้ร้อยเดียวหมด
อ๋ออ๋อ
เนี่ยพิมพ์เนี่ยเขาเอื้อน
ผ้าพิมพ์ลาย
อ๋อยังว่ามองไปมันไล่งาม
ผ้าพิมพ์
โอ้ผ่าพิมพ์ไล่
ละๆเออ
เออ
เป็นแม่ร้อยเดียว อันนี้ร้อยเดียวหมดเลยครับ
ยังว่าทำไมมองไปลายมันสวยๆเออ
ผ้าพิมพ์กับงามด้วยกันล่ะ
ได้ไปซื้อบ้านเพิ่น
พิมพ์ไล่กัน
สวยค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ
แต่แบบพิมพ์ไล่เขาขายสองร้อยห้าสิบนี้อยู่ในนั่นแม่นแม่อันใดแม่
อืมไปเดี๋ยวไปซื้อกับเขาวก่อน
เดี๋ยวซื้อกับข้าวยังมาเอาค่ะ